พูดอะไร
เป็นผู้ที่เลขที่เป็นรับเงินที่
ก็ ทำไมถึงชอบเกมนี้เล่นมานานหรือยังมีเสน่ห์ยังไงอะไรแค่เนี้ย
เดี๋ยวพี่จะถาม
สองค่ะ
ได้
โอเคครับ
อยู่ไหมคะ
พร้อมครับห้าสี่สามสอง
วันนี้มาซื้อมาสั่งจองหรือมาสังเกตการณ์
ยินดีด้วย
อ่าคือสั่งซื้อเนี่ยคืออ่า
รู้สึกเก้าอี้แถวนี้นี่ดวงดีนะใครอยากได้ต้องมานั่งแล้ว
สปอนเซอร์ซื้อให้แล้วครับแต่ว่าก็มามาดูฮะ เพราะว่าวันนี้เปิดตัวเป็นที่แรก
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันด้านหน้านะคะ
ระดับโลกเนี่ยที่นี่เป็นที่แรก
กระเป๋าค่ะของ
เป็นไงคะวันนี้ดูคนเยอะเลย
ของเราแจก
คนเยอะมากครับ <laughs> ยังยังงงอยู่เลยฮะ
ห้ารางวัลเลยมาฝากทุกท่านนะคะ
คนสนใจเยอะมาก
กับมือเคาะวอค่ะไม่เคาะ
เห็นว่าเป็นแชมป์อันดับของประเทศ
อ่าใช่อ่ะก็ทุกทัวร์นาเมนต์ไม่เคยแพ้ในไทยนะ
อ่ะ
ครับผมก็เป็นแชมป์มาสามปี
เห็นคนเยอะๆเล่น StarCraft เยอะๆรู้สึกหนาวไหมคะแบบอุ้ยกลัว
และตอนนี้นะคะใครที่กำลัง
เฮ้ยเรารู้สึกดีใจครับคือ
ใคร
Collector Edition นะคะอีกยี่สิบ
อยากให้คนมาเล่นเยอะๆเกมมันแบบ
รางวัลที่เราทำการจับให้คุณซื้อนะ
พัฒนาสมองแล้วก็แบบสนุกด้วยครับผม ก็ดีใจนะอยากให้คนเล่นเยอะยิ่งเยอะยิ่งดี
รอกันได้เลย ขอบคุณนะคะคุณวีรพรกิจเลิศไพโรจน์นะคะ
พูดถึงความผูกพันกับเกม StarCraft
โอ้โห
Managing Director จากบริษัทนิชเวิร์จำกัดค่ะ
ตั้งแต่ StarCraft เลย คือผมผูกพันกับ Blizzard มากกว่า
เอาละค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะใครที่
ตั้งแต่ StarCraft หนึ่งก็มา Warcraft สามแล้วก็นี่มาเป็น
อยากจะได้สิทธิ์นะคะในการ
StarCraft สองก็คือผมเล่นมาตลอดแปดปี
Collector Edition นะคะยี่สิบรางวัลที่เราจัดให้
ก็คือผูกพันกับค่ายนี้มาตั้งนานแล้วฮะตั้งแต่เด็ก
ในงานนี้รอฟังกันได้เลยไหนใครรอกันอยู่บ้างยกมือให้ดูหน่อยค่ะใครยกมือขอให้ได้
ถือว่าเล่นมานานขนาดนี้ข่าว StarCraft สองจะออกที่จะเป็น
นี่
Heart of the Swarm รอคอยไหมคะ
ยกมือ ต้องได้แน่นอนนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะทำการลุ้นพร้อมกันแต่เดี๋ยวขอบอกนิดนึงแล้วกันว่า
คือก็ก็ก็อยาก ก็อยากเล่นตั้งนานแล้วฮะคือ
ใครที่
มันจะออก beta มาอย่างเงี้ยผมก็ลองเล่นก็
อยู่ในงาน ไหนนะคะ
ก็คือติดใจอะฮะก็เนี่ย
เรายังมี Turrican Figure อีกสองตัวนะคะที่ทำการจับนะคะ
ก็ถือว่าเออมันก็ดีใจอะที่ได้
สองตัวนะคะสุดท้ายเราจะจับสองตัว
ได้มาเล่น ภาคใหม่สักที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้คุณจะซื้อใบเสร็จนะคะ
เชิญชวนหน่อยค่ะสำหรับคนที่แบบเอ๊ะจะซื้อไม่ซื้อจะเล่นไม่เล่นอะไร
Standard Edition หรือว่าผู้ที่กำลังทำการ
ความเชิญชวน
คือคือเกมนี้มันเป็นแบบ
จับรางวัลและมีสิทธิ์ที่จะไปซื้อหลังจากนี้นะคะเราจะรอดูทุกท่านค่ะและเดี๋ยวทำการจับ
ผมว่ามันเป็นเกมที่ดีมากอะฮะ คือก็อยากให้มาลองกันนะเพราะว่า
กันกับ Turrican สองตัวนะคะในช่วงสุดท้ายค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาจับรางวัลนี้กันก่อนเลยนะคะซึ่งเป็นรางวัลนะคะ Collector Edition นะคะจำนวนยี่สิบกล่องค่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำหน่อยแล้วกันว่ายี่สิบกล่องตรงนี้ในหนึ่งกล่องมีอะไรบ้างนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ Collector Edition นะคะ
มันเป็นเกมที่แบบว่า ผมบอกไงดีล่ะผมเล่นมาแบบ คือ อืมมันเป็นเกมวางแผนที่แบบว่าคุณต้องใช้ความคิดตลอดเวลามันไม่ใช่เกมที่แบบว่า คุณเล่นไปแล้วแบบคุณไม่ได้อะไรอะคุณได้แน่ฮะ คุณคุณได้แน่ ผมรับประกันครับผม
มาให้ดูกันก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ